สำหรับใครนะคะที่ชอบบอกว่า Accord เนี่ยจะต้องเป็นรถสไตล์แบบคนแก่คนมีอายุ หรือจะต้องเป็นรถผู้บริหารวัยวัยกลางคนขึ้นไปเท่านั้นนะคะ วันนี้แฟบขออนุญาตฉีกกฎนะคะทุกคน วันนี้เติมสต็อกอีกหนึ่งคันกับ Honda Accord นะคะ คันนี้เป็น Gen สิบ นะคะ ตัว อี แอล Minor Change โมเดลปี สองพันยี่สิบสอง ตัวดำเบาะน้ำตาลทุกคนที่หลาย ๆ คนตามหานะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาชมรอบคันกันหน่อย แต่บอกก่อนนะคะว่าคันนี้แฟบยังไม่ได้เก็บงานอะไรนะ เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะคะ แต่มารีบทำคลิปให้พี่ ๆ ดู อ่ะมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยดีกว่านะคะทุกคน ด้านหน้าก็คือเขาจะได้ชุดแต่งสเกิร์ตแล้วรอบคันนะคะ ไฟจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อย แล้วก็ได้เลนโซ่หล่อๆ แบบนี้ หนึ่ง ชุดนะคะ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแฟบจัดการให้ อ่า สเกิร์ตด้านข้างมีให้ ไฟเลี้ยวปลายกระจกนะคะ ที่จับจะเป็นแบบ keyless เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน นี่ไงทุกคน ตัวดำเบาะน้ำตาลที่หลาย ๆ คนตามหานะคะ บอกเลยว่ายังสวยฉ่ำอยู่เลย ขนาดยังไม่ได้maintenance ยังไม่ได้เก็บงานนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อย สี่หมื่นห้าพัน กิโลนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะ เดี๋ยวแฟบจะไปบอกค่าตัวท้ายคลิปนะคะ มาดูโครงสร้างกันนิดนึงพี่ๆ อ่ะโครงสร้างเห็นปะเม็ดองเม็ดอาร์คก็คือเดิมบางทั้งคันนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมทุกจุดเลย ซื้อรถกับแฟบไปไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีการตรวจสภาพรถทุกคันก่อนส่งมอบดูสิทุกคนเฮ้ยเขาทำถึงนะ เขาทำสวยมาก เจ้าของเดิมแต่งสวยมาก อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารก็คือสภาพยังกริบอยู่นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันหน่อยว่าคันนี้มีตรงไหนที่มีตำหนิมีรอยเฉี่ยวชนมาหรือเปล่านะคะ ก็คือให้ดูเลยว่ารถที่แฟบซื้อเข้าสภาพเดิมๆแบบนี้สิบนะคะตัว อี แอล นะคะ Minor Change โมเดลปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราได้แบบจัดทรงลงล้อมาแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวัยกลางคนนะ วัยรุ่นก็คือขับได้ และที่สำคัญคันนี้นะคะ แฟบเปิดราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จากป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณล้านหกนะ ป้ายแดงอยู่ประมาณล้านหกนะคะ วันนี้พี่ประหยัดงบไปเกินครึ่งล้านเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สายด่วนโทรหาแฟบได้เลยนี่ ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด สอง หก ห้า เก้า สอง นะคะ มีคันเดียวนะคะ ใครพลาดนี่คือพลาดเลยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ